Hotline Thailand.
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เราไปร่วมพิธีมอบเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์จำเป็นตามโครงการรวมน้ำใจ กมธ.อววน.วุฒิสภา เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งได้รับบริจาคเงินและสิ่งของจากสมาชิกวุฒิสภา และประชาชนทั่วไป เมื่อวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 ณ สโมสรกรมช่างอากาศ บางซื่อ กรุงเทพโดยมีคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม วุฒิสภา นำโดยพลอากาศเอกประจินจั่นตอง ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยกรรมาธิการ เข้าร่วมพิธีมอบเครื่องมือแพทย์ และอุปกรณ์จำเป็น ตามโครงการรวมน้ำใจ กมธ.อววน.วุฒิสภา เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ COVID-19 ซึ่งได้รับการบริจาคเงินและสิ่งของจากสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนทั่วไป มูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท โดยมีปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และผู้บริหารกระทรวง รวมถึงผู้แทนจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เป็นตัวแทนเข้ารับมอบเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์จำเป็น เพื่อจัดส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม ในกำกับสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 7 แห่ง และโรงพยาบาลอื่นอีก 5 แห่งทั่วประเทศ ในการนี้คณะกรรมาธิการได้ปล่อยขบวนรถขนอุปกรณ์การแพทย์ อาทิ เครื่องวัดความดัน เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ปรอทวัดไข้ดิจิทัล พัดลม หม้อต้มน้ำไฟฟ้า ชุด PPE หน้ากากอนามัย ถุงมือยาง เจลแอลกอฮอล์ ตู้เย็น ตู้แช่ เตา ไมโครเวฟ อาหารสำเร็จรูป เพื่อส่งมอบให้กับโรงพยาบาลทั้ง 12 แห่ง ทั้งนี้คณะกรรมาธิการได้มีผู้แทนเดินทางไปส่งมอบสิ่งของดังกล่าวให้กับโรงพยาบาลสนามได้แก่ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธนบุรี จังหวัดสมุทรปราการ โรงพยาบาลสนามทอ.ดอนเมือง และโรงพยาบาลทหารอากาศสีกันค่ะ
Hotline Thailand.